เป็นเวลาเกือบ 2-3 สัปดาห์มาแล้ว นับตั้งแต่เปิดศักราชใหม่เป็นต้นมา ที่ประชาชนไม่ได้ยลพระสิริโฉม สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีสุทิดา เหมือนที่ผ่านๆมา พระราชินีสุทิดาทรงหายไปไหน ทรงทำอะไรอยู่ ประชาชนคิดถึงมาก ภายหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาสมเด็จพระราชินี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 แล้วนั้น พระราชกรณียกิจแรกในฐานะสมเด็จพระราชินี คือโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จไปถวายราชสักการะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ณ เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า นำมาซึ่งความปลื้มปิติของพสกนิกรเป็นล้นพ้น ที่ได้ยลพระสิริโฉมอย่างใกล้ชิดเป็นครั้งแรก และอีกครั้งกับพระราชกรณียกิจในวันสตรีไทยเมื่อปี 2562 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2562 ภายใต้แนวคิด สายธารแห่งพระบารมี สู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี และในครั้งนั้น สมเด็จพระราชินีก็ได้เปล่งพระสุรเสียงในพิธีเปิดงาน ซึ่งทำให้ประชาชนได้รู้จักและใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้น ในด้านของพระราชกรณียกิจทางด้านการศาสนา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะ โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นเครื่องทรงฤดูฝน เครื่องทรงฤดูหนาว และเครื่องทรงฤดูร้อน นอกจากนั้นแล้ว เมื่อถึงฤดูการทอดกฐิน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ได้เสด็จไปในการถวายผ้าพระกฐินในพระอารามหลวงต่างๆ สำหรับพระราชกรณียกิจทางด้านการทหาร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ไปในพิธีสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารและตำรวจ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และวันกองทัพไทย 18 มกราคมของทุกปี ณ ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศร ตำบลปากเพรียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี รวมไปถึงพระราชกรณียกิจทางด้านการศึกษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เมื่อปี 2543 เมื่อมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้จัดงานเฉลิมฉลอง 50 ปี แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จไปทรงเป็นประธานงานเฉลิมฉลอง และทรงรับการทูลเกล้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ณ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ วิทยาเขตสุวรรณภูมิ และล่าสุด พระราชกรณียกิจเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรี พร้อมคณะเข้าเฝ้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เพื่อรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรโครงการพระราชทานความช่วยเหลือประชาชน ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ณ กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เช่นการเย็บถุงพระราชทาน การสาธิต การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การทำซิลสกรีนบนผ้า เพื่อนำมาเย็บเป็นถุงผ้าพระราชทาน ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงเย็บหน้ากากผ้าสำหรับเป็นตัวอย่างให้กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นำไปผลิตเพื่อพระราชทานแก่ข้าบริพาร และราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย ช่วงนี้พักสักครู่ แล้วกลับมาฟังกันต่อค่ะ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์สื่อสารจำนวน 8 คัน ให้แก่ศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้าจำนวน 4 แห่ง นับเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประสบนิกรเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นโลกโซเชียลก็ได้แซ่ซ้อง ถึงพระสิริโฉมอันงดงาม และพระบุญญาบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จนเกิดเป็นกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีหลากหลายกลุ่มด้วยกัน อาทิ We Love HM Queen เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี หรือเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ซึ่งมีประชาชนทั่วไปเข้ามาเป็นสมาชิก เพื่อถวายความจงรักภักดีผ่านเฟซบุ๊กมากมาย จนเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกประกาศเรื่องการแต่งตั้งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ให้ดำรงฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา โดยกล่าวว่า นางสาวสินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์ตำแหน่งในขณะนั้นมิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวสินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์ดำรงฐานันดรศักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา สืบเนื่องตลอดมา โดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหารและยศทหาร และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรามาก่อน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ประกาศณวันที่ 29 สิงหาคม 2563 สำหรับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2528 ที่จังหวัดน่าน ปัจจุบันอายุ 35 ปี และกำลังจะมีอายุครบ 36 ปี ในวันที่ 26 มกราคม 2564 นี้ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่า หลังจากปีใหม่เป็นต้นมา พระนามของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ครอบครองทุกพื้นที่ข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงต่างๆ ทั้งข่าวในพระราชสำนัก รวมไปถึงข่าวกอสซิปต่างๆในโลกโซเชียลมีเดีย โดยข่าวต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่สร้างความสนใจให้ประชาชนทั่วไปได้อย่างมาก นับตั้งแต่ปรากฏการณ์ของการออกงานคู่กันของในหลวงรัชกาลที่ 10 และเจ้าคุณพระสินีนาถ การแต่งกายที่เหมือนกันทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่รองเท้าหรือนาฬิกา ในโครงการโคกหนองนาโมเดล รวมไปถึงการพระราชทานการ์ดอวยพรปีใหม่ ที่มีภาพการ์ตูนและข้อความสื่อถึงนัยยะในเรื่องของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ประจวบกับการมีพระราชหัตถเลขาโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ชุดใหม่เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ตามปรากฏในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชหัตถเลขาเรื่อง การแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการประสบผลสำเร็จตามพระบรมราโชบายจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ดังนี้ องค์ประธานที่ปรึกษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รองประธานที่ปรึกษาได้แก่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี องค์ประธานกรรมการได้แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของความนิยมกลุ่มคนรักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีก็ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดอย่างอื้ออึงว่า เร็วๆนี้ในวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในวันที่ 26 มกราคมปีนี้ ซึ่งท่านจะมีอายุครบ 36 ปีหรือ 3 รอบ จะมีข่าวที่ทำให้สมาชิกกลุ่มคนรักเจ้าคุณพระจะต้องปลื้มปิติไปตามๆกันก็คือข่าวการสถาปนาเลื่อนพระยศจากเจ้าคุณพระเป็นสมเด็จพระวรราชเทวี ช่วงนี้พักสักครู่ แล้วกลับมาฟังกันต่อค่ะ จากเจ้าคุณพระเป็นสมเด็จพระวรราชเทวีซึ่งเรื่องนี้ไม่ทราบจริงเท็จเป็นอย่างไรแต่หลายๆคนที่เชื่อไปแล้วก็ต่างรอคอยที่จะได้ฟังข่าวดีนั้นประกาศราชกิจจานุเบกษา ในขณะเดียวกัน ผู้ใช้นามว่าไดอารี่สีเทา ก็ได้โพสต์ข้อความในเพจรอยตุ๊รอยข่าวซึ่งเป็นอีกเพจหนึ่งของกลุ่มผู้รักสมเด็จพระราชินี ซึ่งไดอารี่สีเทาได้โพสต์ข้อความว่า สมเด็จพระวรราชเทวี ถ้าใครเชื่อก็บ้าแล้วล่ะ ถ้าจะแต่งตั้งจริงๆ ก็แต่งตั้งไปนานแล้ว ใครก็ตามที่คิดไม่ดีต่อราชวงศ์ สังเกตดูง่ายๆ คือมีอันเป็นไปทุกคน การที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาอยู่ในใจคนได้ในเวลารวดเร็ว มันก็ไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ควีนพระองค์ทรงมีบุญญาธิการมาก ดังนั้นถ้าวาสนาไม่ถึง อย่าคิดหวังสูงค่ะ เมื่อผู้บรรยายได้วิเคราะห์จากลักษณะการโต้ตอบของกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีที่เชียร์พระองค์อย่างสุดใจมาตั้งแต่แรก ก็พบว่า คนกลุ่มนี้อาจเกิดความรู้สึกหวั่นไหว และบางคนก็แอบทดท้อจากข่าวลือของการเลื่อนพระยศเจ้าคุณพระ ที่เมื่อสืบค้นพระยศสมเด็จพระวรราชเทวีแล้ว ก็พบว่ามีลำดับชั้นต่ำกว่าสมเด็จพระราชินีเพียงขั้นเดียวเท่านั้น เมื่อกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีเกิดความหวั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเร็วๆนี้ผู้ดูแลเพจรอยตุ๊รอยข่าว ก็ได้โพสต์ข้อความเตือนสติกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีว่า ข่าวบ้านนี้ไม่เคยมั่ว โดยเฉพาะข่าวในวัง ไม่ต้องมาถามเรื่องข่าวลือต่างๆ ไม่ขอตอบนะครับ เพราะมันไม่จริง และขอพูดเป็นครั้งที่ 1339 ไม่มีการแต่งตั้งอะไรทั้งนั้น สลิ่มหยุดจิตตกได้แล้ว และมีผู้ใช้นามว่าไดอารี่สีเทา ก็ได้คอมเมนต์ต่อว่า มันสร้างข่าวขึ้นมา มีจุดประสงค์แค่อย่างเดียว คือสร้างความแตกแยก และพวกมันต้องการให้เราหมดความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบัน แหล่งข่าวลวงโลกหาความน่าเชื่อถือไม่ได้ค่ะ สำหรับในประเด็นนี้ผู้บรรยายมีความเห็นว่า ถ้าหากยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ เราไม่ควรจะเชื่ออะไรไปก่อน และไม่ควรวิจารณ์ไปก่อน รวมทั้งการเสพข่าวต่างๆ ก็ต้องใช้วิจารณญาณเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เป็นที่น่าสังเกตว่า ข่าวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เงียบหายไปจากพื้นที่ข่าว ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็ 2-3 สัปดาห์มาแล้ว อาจเพราะด้วยการระบาดของโควิดระลอกใหม่หรืออย่างไรไม่ทราบได้ จากกระแสความนิยมและพื้นที่ข่าวของเจ้าคุณพระ ที่เป็นที่สนใจของคนทั่วไป ในขณะที่ข่าวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดากลับเงียบหายไปอย่างน่าพิศวง ช่วงนี้พักสักครู่ แล้วกลับมาฟังกันต่อค่ะ ในขณะที่ข่าว พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดากลับเงียบหายไปอย่างน่าพิศวง ทำให้กลุ่มคนรักพระองค์ต่างพากันโพสต์ข้อความคิดถึงพระองค์กันเป็นอย่างมาก ล่าสุดแอดมินเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า วันนี้เมื่อปีที่แล้ว 18 มกราคม 2563 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารตำรวจ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และวันกองทัพไทย ณ ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศร อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี พิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารตำรวจครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี และเป็นครั้งแรกในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 10 หลังจากนั้นก็ได้มีผู้ใช้นามว่าเพราะความรักออกแบบไม่ได้ โพสต์ใต้ข้อความนี้ว่า รูปนี้รูปใหม่ไหม ไม่เห็นพระราชินีออกงานมา 2-3 อาทิตย์แล้วคิดถึงท่าน นอกจากนี้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา มีผู้ใช้นามว่า สมาร์ท ศรีหพลพล ได้โพสต์ในกลุ่ม We Love HM Queen เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีไว้ว่า วันนี้ 16 มกราคม 2564 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 จากนั้นเสด็จออกกำลังพระวรกาย พร้อมด้วยสุนัขทรงเลี้ยง ได้เห็นพระองค์ท่านแล้วมีความสุขครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พร้อมกับได้โพสต์รูปสองรูปนี้ ซึ่งเป็นภาพถ่ายระยะไกล เป็นรูปผู้หญิงคล้ายสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ใส่ชุดออกกำลังกาย ซึ่งก็อาจอนุมานได้ว่า เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจริง แต่บางคนเมื่อดูรูปแล้ว ก็อาจตั้งคำถามได้ว่า เป็นรูปที่ถ่ายเมื่อวันที่ 16 มกราคมจริงหรือไม่ เพราะไม่อาจพิสูจน์ได้จากการดูภาพเพียงอย่างเดียว ทั้งนี้กลุ่มคนรักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ก็คงต้องรอชื่นชมพระบารมีจากภาพข่าวการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อไป ส่วนกลุ่มรักพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ก็ได้มีความเคลื่อนไหว ประกาศเชิญส มาชิกในกลุ่ม ไปร่วมงานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันอังคารที่ 26 มกราคม 2564 ณ วัดช่องลม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาถ ซึ่งจะเริ่มพิธีการในเวลา 9 นาฬิกา